สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องยาพา family นะคะ ขณะนี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ เบิงจ้าคุณพากันเฮ็ดหยังสองแม่ลูก
ตำตำเกลือ
ตำเสือ
เออ เว้นมากกับเกี่ยวเขา
ตำศาสตร์
ตำสาตำเกลือ
ภาษาบ้านเฮาก็ตำศาสตร์
อืม
ภาษากลางก็ทอเสื่อ
อืม
โอ้ยได้มือแย่คักแท้
อืมอันนี้จะไงเนาะ
ป้าออนจริงจังขนาด แนมเห็นอยู่บ่ยาย
ให้ตัวแง่ผู้เดียว
ป้าออนแนมเห็นอยู่บ่
<laughs>
เบะสีขาวมันบ่
กลางเว้นกับพากันไปเกี่ยวข้าว
ว่าสีเขียวมันบ่แม่ ฮะ
ถ้าบ่เฮ็ดกลางคืนก็บ่ได้เฮ็ดนะเบะ
อืม
แม่นสีเขียวเนาะมันเนาะ แม่นบ่
อืมอืม
ยายพาอาบน้ำแล้วบ่ยายพา
เรียบร้อยแล้ว
ยายอ่อนเด้
ยัง
ยังเบิ่งสภาพแล้วยังเด้อค่ะ
ใกล้เสียพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็นอนรับ
บ่ได้เฮ็ดก็นอนบ่หลับว่าซั่นค่ะ
บ่
อันอยากย่อเข้าไปข้างในก็บ่ได้
อืม
มันบ่หลมเฮือน เฮ็ดอยู่นี่ล่ะง่วงก็เข้าไปนอน
อืมก็เว้ยเดี๋ยวเปิดดู ไม่รับ
ได้หลายแล้วบ่พี่โอ้ใกล้สิครบผืนแล้วตัวนี้
อืม
ผืนแรกอันผืนแรกตั้งแต่พุ่นละค่ะพี่น้องตั้งแต่ถ่ายให้เบิ่งเทื่อแรกพุ่นละ
ตามไปซื้อน้องก็ตามไปซื้อ
ผืนแรกนะคะนี่ตั้งแต่ถ่ายให้ดูงวดที่แล้วนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาทำเนาะ
ต้องซื้อเองเสียสบาย
ทำกลางคืนนะคะวันละนิดละหน่อยนะคะกลางวันไปเกี่ยวข้าวนะคะ
อะไร สิพาดหนีนี่
เอาสีขาวก่อน
สวยงามนะคะสวยงามนะคะ
บริอาแล้วมันจ่อ น่ะเราแล้วก็แหงโม่
มือแรก มือแรกของป้าอ่อน
มาเช้ากับมือแรก
บ่ค่อยขี้คุยเลย
อันนี้น้ำจิ้มมาย่าผ้าเปียน้ำบ่ทันดอกคันแย่นะ
บ่ ยังบ่ได้ตั้งใจ
อันนี้สั่น
อันนี้ลองซื่อๆแม่นบ่
น้องบันนี้ปวดลดอีลง
โอ้ยนั่งดีๆเด้อยายเด้อ
เออเอ้ยอือ
พี่บ่
อือแต่กะเพราอันนั้นเอาออกเห็นไหมเลย
บ่อยากเห็นเด้ เป็นจังได๋บัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้
เบิ้งสิปวดสิ พันให้เบิ้ง
โอ้เพิ่นสิพันพันศาสตร์เบิ่ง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 
นี่ดิ
นี่ย่อลงนะคะย่อลง
นี่ย่อบ่
ปวดลง
เจ้าก็ย่อลงป้าอ่อนมีแห้งอยู่บ่โอเค
โอ้นี่เนาะ
ย่อลงนะคะ
ดี
คือเป็นเสียงเสียงไหมแม่
ดี อยาก อันนี้ดี
อันนี้ ดิ้นเลียงเสียงแค่เนาะบัดนี้เนาะ
เออบ่ตรงเด้อน่ะเด้อ
อืม
จับมาขาใหม่นั่นปวดออกเลย
อันนี้สะบอ
บ่นั่นน่ะหน้าเล็กข้างใต้พุ่นน่ะเออเออ
นี่บ่ เอาไปยังไหน
สูบมาผีให้มันรุดออกนะ
อ๋อนี่บ่
เอ อแต่ว่ามันวิ่งเองนะมันตกลงมา
อ๋อ
อันนี้
นี่บ่
อืม
อืมเฮ็ดมันตึงค่ะนี่
อ๋อ
ตอกตอกเข้าไป
อันนี้
เอาโจมขึ้นมาเนี่ย
ยกมัน
โจมอยู่ฝั่งนั่นป้าอ่อน
ยกก่อนเออ
เอาขึ้นสูง
มายายพามาโจมบัดนี้
เบะมันคือเหาะมันขึ้นจังซั่นซั่นน่ะ
ลุกขึ้น
บ่อันนี้มันเหาะ
ลูกถึงว่าตั้งก้อนหั่นนะ
อ๋อ
มันต้องใส่แห้งได้นะ
จังซี่บ่
อุ้ย
เอองัดขึ้นบะนี่เออ
แล้วมัน มันยังบ่นักหั่น
สุดยอดบาดนี้เบิ่งฝีมือเบะบะนี่ เบิ่งฝีมือเบะบะนี่ พูดน่ะบูด <laughs> บ่ได้เอาไหม
มันมันเหยียบเลยที่เหรอ ที่จริงนะมันเหยียบใส่บิดเนี่ยเออ
เอาเหยียบละ โอ้ยายสุดยอด
หวยถึงมันได้มันจะสิเข่งเนาะแต่จังซี่อะจีน
โอ้ ตะลึตนแต่ว่าแม่มใส่พลังขนาดเลย
อ่า
อืม
แม่มึงบอกจะออก
เออ
เพื่อ
ให้เราจมไหม
เพื่อมันสิขึ้นรักอันนี้เนาะพระเจ้าสิเราธรรมดาบ่
เฮ็ดถูกเฮ็ดยากเถอะเนาะยายยังอยากเฮ็ดอยู่เนาะ เฮ็ดเพื่อหยังนี่ถามแหน่
โอ้ย
เออบ่หลับบ่นอนนี่เฮ็ดเพื่อหยังนี่
เพื่อลูกเพื่อเต้า เพื่อทำบุญทำทานก็จะไม่ทานเพื่อ
อันเบิ่งอันจากที่แอดไออยู่กับแม่มานะคะ
สร้างเนาะเป็นอะไรก็ได้
สามสิบแปดปีนี่เบิ่งแล้วเป็นตารวยเลยได้อันสิ่งที่เราเฮ็ดมานี่
เปิดไว้ อืม
อืมฉันบ่รวย
บ่รวยเฮ็ดหลายอย่างคักจักเฮ็ดหยัง เฮ็ดหลายกว่าบ้านกว่าเมืองเขาแต่ว่าก็บ่รวย
ตียังมันนี่
ก็ได้
ครบแล้วแม่
ทานได้ยังเพิ่นล่ะบ่รวยเพื่อได้กินได้อยาก
ทำทำบุญทำทานนะคะ
อืม
นั่งบ่เขาที
อืมบอก แล้วว่ามันขึ้นทางหุ่นเนาะ อืม ต้องตกทางนั้น มันมาขึ้นทางนี้
มันซึมกันแล้ว
บ่เชิง บิดอยู่ อะไร
มาลองเสิร์ฟจังหน่อยก่อนหน่อยนะเอาแม่ม
มันบิดฮอดบ่ได้
ไหน
เออ บ่ได้จะไล่ว่าจะว่ามันบิดเลยเอ้า
ตำตอได้ป่ะเนี่ยค่ะตำตออันนี้คือมัดมัดอันนี้ไว้
อืม
เอาผ้ามัดไว้พอดีเดี๋ยวขาอันนี้เลย ขามองนางมัดจับเจื้อ
มันแต่มันกระถูดเนาะมันมือ
ถ้างั้นมันจะไหลเนาะ ไปต่อค่ะป้าออนตั้งใจหน่อยนะ
อ้าว คือแดดก็กระโดดกระเดียแท้ อ่ามันไปแล้วเส้นน้อยเอาออกลงมา
อ่า เส้นน้อยยังมัน
มึงไงมึงบ่ได้จะไล่มัน
มันยาวอยู่คุณแม่
เดือดมันสิ
มันยาวอยู่เลยนะ มันยาวอยู่แม่
อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะเบะใส่เสื้อกันยาวแล้วยังมื้อเช้านะเย็นเย็น ใกล้จะสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะตอนนี้นะคะบ้านนอกเรานะคะ
ปั้นอีกสองเทื่อ
ก็แล้ว
อืม
โอ้ผืนยาวคักผืนนี่ค่ะ
ก็บ่ยากละ
มาตรฐานบ่เบะ
อืม มันต้องเอามาพี่มันมัน มันเกินยาพัดจังเลยก็ใช่
มันอันนั้นบ่เบะมันถือกบ่มันถือหลอกมันบ่ ฮะ
หืม
มันถือหลอกมันบ่จอ
ล็อกอันไหน
บ่มันก็เข้าอยู่บ่
เขาโยมันหักแต่ว่ามันบ่เทิงหั่นนะ มาพี่ เอาบ่ได้จะไล่หั่นนะ มันบิดไปฝุ่นเดียวนะ <laughs> แต่มันเป็นอย่างเงี้ยอยู่หั่นนะมันบ่เทิง
ว่ามันเป็นเลงเงงแม่มฟังอยู่ว่ามันเป็นเลงเงง
อืม
<laughs> นี่นะนี่นะบ่ได้จะไล่หนามันนี่นะนี่ นี่ มันบิด
เสือกบ่ตรงมันบอกความหมาย
เออ เอาบ่ได้จะไล่มัน
แค่เงื้องขึ้นเงื้องลงเนาะเงื้องไม่ขึ้นหมุนเก็บส่วนมัน
อืม
คือจังว่าง่ายเนาะแต่ก็บ่ง่ายดอกบ่เคยเฮ็ด ป้าออนจะต้องมาสืบทอดเด้อสืบทอดอันฝึกวิชาจากเบะเด้อ
โอ้ยอืมถ้าเป็นอยู่
เริ่มแรกพู้นแหล้ว
ไปขาย
มัน
เฮ็ดแต่
แล้ว
ง่ายได้เลยนะ
เริ่มแรก ตั้งแต่เริ่มมัดเสือกพู้นแหล้ว
อืมเอาไปจะไล่เครือมันน่ะนะมันบิดเข้าใจบ่
อ่าอ่า ปึ๊บปึ๊บ
จึบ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  คำพื้หมอมันก็ได้ไว้เนาะตึบตึบอะไร อันนี้พื้นหน้า มันก็งาม
มันเงาเนาะ
มันเป็นน้อย
เออมันเสียนหน่อยแล้วมันเห็นมันเงางาม
มัน ทนเลยล่ะ มันเครือบิด เอาไปจะไล่
อีจักมื้อจังสิแล้วนี่เบ้ พื้นนี่
อืมมันจะจำมืออื่นก็แล้วเนาะมันบ่ได้จำ
มื้ออื่นก็แล้วเนาะถ้าเด็ดทอเนาะวันละชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะก่อนนอนนะคะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องยาพา
ก็ได้ละมือละพื้นคำว่าตั้งจำมันบ่ได้จำ
family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บ่ได้เฮ็ดจังเว้นหลายหลายเวียก ก็มันขึ้นไปเกณฑ์เขาจะจัด